หลังจากที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดรายที่ 7 ต้องบอกว่าสถานการณ์ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนนั้นกลับมาวิตกกังวลอีกครั้งนะคะกังวลค่ะว่าการปะทะรอบใหม่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ค่ะ หลังจากเกิดเหตุทหารไทยเหยียบกับระเบิดจนขาขาดเป็นรายที่ 7 ในพื้นที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวานนี้นะคะช่วงสายๆตอนประมาณสัก 9:30 น.ก็ทำให้สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนกลับมาตึงเครียดอีกครั้งค่ะ สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างคุณพึ่งเพชรงามชาวบ้านโพนทองอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นช่างรับเหมาต่อเติมในพื้นที่ย่านการค้าตลาดชายแดนเนี่ยก็บอกว่าการที่ทหารกัมพูชาอ้างว่าย้ายอาวุธหนักออกไปคุณโกหกเพราะต้องการให้ไทยถอนอาวุธออกจะได้สะดวกตอนปะทะกับไทย ส่วนที่กัมพูชาทำกระเช้ามาที่ปราสาทคณาและปราสาทตาควายก็เป็นการรุกล้ำทำบันไดปูนขึ้นมาที่ปราสาทตาควายไม่สมควรทำไม่ถูกเพราะเป็นแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นตั้งข้อสังเกตค่ะว่าทำไมทหารไทยปล่อยให้เขาขึ้นไปและไปสร้างฐานอยู่ได้แต่ทำไมเวลาคนไทยเข้าไปหาของป่าทหารไม่ให้แต่กลับไม่ห้ามเขมรขึ้นไป ถามว่ามีผู้มีอำนาจคนไหนสั่งการมาหรือไม่อยากให้รีบเอากองทัพไปประชิดและผลักดันออกไปอย่าให้สร้างขึ้นมาเพราะถ้าเขมรสร้างเสร็จเขาก็จะขนอาวุธขึ้นมาทางกระเช้าได้ เมื่อถามถึงเรื่องทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาดเป็นรายที่ 7 แล้วนั้นนะคะทางคุณพึ่งก็ตั้งคำถามนะว่าคุณจะรอให้ทหารขาขาดอีกกี่คนต้องให้ถึง10 คนไหมถึงจะสู้รบกันอีกส่วนตัวเป็นชาวบ้านอยู่ชายแดนยอมรับว่าก็ระแวงไปหมดจะไปทำไร่ทำนาก็ลำบากการลงนามสันติภาพเนี่ยอยากให้ยกเลิกไปเลยเพราะชาวบ้านไม่เชื่อใจเขมรแล้วค่ะ
ทำไมถึง ปล่อยให้เป็นรายที่7ที่เหยียบระเบิดเมื่อก่อนว่าถ้ามีรายที่7ว่าจะไม่ยอมตอนนี้ไปเป็นเพราะอะไร มีปัญหาอะไร มี คนในภายรัฐบาลนี้เปล่า รอบที่ยิงกันนะใครเป็นคนสั่งให้หยุดยิงทำไมไม่ยิงทีเดียวให้จบตอนนั้นเลยมันก็เสร็จแล้ว ผมก็อยู่ชายแดนผมทำมาหากินก็ลำบากไปไร่ไปนาก็ลำบาก จะไปไหนก็ กลัวทั้งหมดอยากให้มันเสร็จไป
ขณะที่วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นประธานประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ท่านไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะหลังจากเกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนที่ห้วยตามาเรียทำให้บาดเจ็บแล้วก็เสียขาเพิ่มไปอีกหนึ่งนายทั้งที่ก่อนหน้านี้ท่านนายกนะคะทั้งนายกไทยนายกกัมพูชา ก็ลงนามถ้อยแถลงร่วมกันเพื่อจะเปิดทางไปสู่สันติภาพเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมแล้ว วันนั้นเนี่ยเราลงนามกับเขาที่มาเลเซีย ก็ยังมีผู้นำสหรัฐเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานนะคะแล้วก็มีประธานอาเซียนนายกมาเลเซียนะคุณอันวาอิบราฮิมก็ร่วมเป็นสักขีพยานด้วย หลังจากประชุมนาน 3 ชั่วโมงท่านนายกไม่ได้แถลงผลนะคะก็บอกกับนักข่าวว่าหลังประชุมครม.เดี๋ยวจะแถลงอย่างเป็นทางการ นักข่าวก็เลยถามย้ำว่าไอ้ที่เราไปลงนามกับเขาที่มาเลเซียเนี่ยอย่างนี้ต้องยกเลิกเลยหรือไม่นายกบอกแค่ว่าแค่ระงับค่ะแต่ก็ไม่ตอบคำถามถึงกรอบเวลาที่จะระงับไว้นานแค่ไหนจากนั้นท่านก็รีบไปประชุมครม.ต่อทันทีค่ะ
ยกเลิกเลยนะครับท่าน ยกเลิกไหมครับนายกครับ ระงับ ระงับ ซึ่งระยะเวลามีกรอบเวลาไหมครับนายก มีกรอบระยะเวลาไหมครับที่ระงับ
โดยท่านนายกนะคะได้มอบหมายให้บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมและคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแถลงผลประชุมร่วมกันค่ะโดยพลเอกณัฐพลบอกว่ามีการพิจารณาประเด็นหลักอยู่3เรื่องนะคะเรื่องแรกคือการที่เราสูญเสียกำลังพลของกองทัพไทยเรื่องนี้ยอมรับไม่ได้นะคะ2คือการมีทุ่นระเบิดในพื้นที่อธิปไตยไทยเรื่องนี้มีผลต่ออธิปไตยและ3ค่ะรัฐบาลจะปกป้องอธิปไตยและชีวิตของคนไทยเต็มความสามารถซึ่งที่ประชุมก็ได้ระงับปฏิญญาไทยกัมพูชาทั้ง4ข้อนะคะแล้วก็เดิมทีเราจะส่งตัวเฉลยศึกให้เขาเนี่ย12 พฤศจิกายนใช่ไหมคะก็เป็นอันยุติเรื่องนี้ไปก่อนขณะที่รัฐมนตรีศรีหศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นการละเมิดปฏิญญาไทยกัมพูชาเพราะฉะนั้นท่าทีของไทยเนี่ยคือการระงับการปฏิบัติแต่พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ดำเนินการฝ่ายเดียวของไทยเช่นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ยังคงอยู่เพื่อความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนค่ะ ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้ทำการประท้วงไปนะคะได้พูดคุยกับนายปรักสุคนรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาเพื่อประท้วงโดยระบุว่าเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นละเมิดสิ่งที่ตกลงกันไว้ก็อยากให้เขาตรวจสอบข้อเท็จจริงและจะมีการส่งหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังกัมพูชาอีกครั้งและจะทำหนังสือประท้วงไปในกรอบอนุสัญญาออตตาวาคือห้ามใช้ทุ่นระเบิดควบคู่กับการชี้แจงการดำเนินการและท่าทีของฝ่ายไทยซึ่งก็จะชี้แจงไปยังสหรัฐและมาเลเซียด้วยนะคะเพราะถือเป็นสองชาติสักขีพยานที่เราลงนามกับเขาว่าเพราะเหตุใดไทยเราถึงจำเป็นจะต้องระงับปฏิญญาที่ลงนามวันนั้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังต้องชี้แจงไปยังประชาคมโลกนะคะซึ่งฝ่ายกัมพูชาจะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นแสดงความเสียใจไปตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆแล้วต้องกำหนดมาตรการไม่ให้เกิดซ้ำอีก ส่วนเรื่องของการถอนกำลังนับจากนี้คงต้องระงับไว้ก่อนนะคะรวมไปถึงข้ออื่นๆยกเว้นเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดยืนยันว่าจะต้องประณามทั้งหมดนี้ถือว่ามีความเด็ดขาดกับท่าทีที่ชัดเจนซึ่งต้องดูต่อว่ากัมพูชาเขาจะมีท่าทีตอบสนองอย่างไรเราก็จะยกระดับความเด็ดขาดของเราขึ้นไปอีกได้ค่ะ ทางพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีกลาโหมก็ยังโต้กรณีที่ กระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาเนี่ยมาแถลงอ้างว่าอ๋อที่ทหารไทยเหยียบอ่ะเป็นทุ่นระเบิดเก่าตั้งแต่สมัยสงครามกัมพูชาบิ๊กเล็กยืนยันค่ะมันจะเก่าได้ยังไงนี่เป็นทุ่นระเบิดใหม่แล้วก็บอกว่าให้ฟังพี่นี่จะไปฟังกัมพูชาทำไมค่ะ
ครับเห็นกัมพูชาบอกอ้างกัมพูชาอ้างว่าเป็นระเบิดเก่าอะครับ อันนี้เราเชื่อได้ไหมครับ
อ้าวเราไปฟังกัมพูชาทำไมฟังพี่ดิ
ครับ ก็คือเป็นของใหม่เราก็ดำเนินการเลยใช่ไหมครับ
ของใหม่อะ ของใหม่ครับของใหม่
ด้านโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีเปิดเผยเหตุการณ์ทหารเหยียบกับระเบิดนะคะที่ว่าเป็นช่วงที่กำลังพลปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนซึ่งก็เป็นเส้นทางที่ลาดตระเวนประจำมาค่ะจุดนี้เนี่ยเคยเป็นจุดที่ทหารกัมพูชาเคยรุกล้ำเข้ามาวางกำลังแล้วเขาก็ถอนกำลังออกไปหลังเหตุปะทะ หลังจากทหารกัมพูชาถอนกำลังแล้วฝ่ายไทยก็เข้าควบคุมพื้นที่ตรงนั้นตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเสริมความมั่นคงพื้นที่ด้วยการกวาดล้างทุ่นระเบิดวางเครื่องกีดขวางลวดหนามและลาดตระเวนเฝ้าต่อเนื่องแต่พอวันที่ 9 พฤศจิกายนก็ไปตรวจพบว่าแนวลวดหนามที่วางไว้มีคนเข้ามารื้อถอนจากนั้นเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย ชุดลาดตระเวนกับชุดทหารช่างก็เลยไปตรวจสอบแนวที่ถูกรื้อปรากฏเกิดเหตุระเบิดดังกล่าวค่ะ หลังเกิดเหตุหน่วยทหารร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบพื้นที่พบหลุมระเบิดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 55 เซนติเมตรลึก 18 เซนติเมตรพร้อมชิ้นส่วนทุ่นระเบิด PMN 2 4 ลูกแต่ละทุ่นเนี่ยวางห่างกันประมาณ 1 เมตร จากหลักฐานยืนยันว่าเป็นการลักลอบหรือถอนลวดหนามและเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่เป้าหมายคือกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางประจำนี่เป็นการแสดงถึงความไม่จริงใจของกัมพูชาที่จะลดความขัดแย้งนะคะสะท้อนถึงความเป็นปรปักษ์ระหว่างกันขัดต่อปฏิญญาที่ร่วมลงนามกันไว้ชัดเจนกระทบต่อท่าทีของฝ่ายไทยและข้อตกลงต่างๆอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ค่ะ